สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วนะครับสี่โมงครึ่งทุกวันศุกร์แบบนี้เราเจอกันทางช่อง เก้า MCOT HD กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ช่วงเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่บอกได้เลยว่าเรื่องราวสาระดีๆ
อืม
ที่จะทำให้สุขภาพกาย สุขภาพใจของคุณแข็งแรงและก็สตรองมากยิ่งขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ต้องบอกว่าเราอยู่กันมาอย่างสักพักหนึ่งแล้ว
คือรายการของเรานะฮะ ข้างหลังนี่เลยครับสโมสรสุขภาพปีนี้ปีที่
<laughs> ค่ะ
สิบ แล้ว
สิบ โมนะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะจัดหนักจัดเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นปีที่ สิบ ต้องบอกว่ามันเป็นความพอเหมาะพอเจาะพี่แอนคุณผู้ชม
ค่ะ
คือปีนี้เป็นปีที่เทรนด์สุขภาพมาแรงยิ่งกว่าปีที่แล้ว
อืม
คนเริ่มใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย การดูแลเรื่องของสุขภาพ ทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
ภายนอกที่ว่าคือเรื่องของหัวใจตับไตปอดต้องแข็งแรง
ค่ะ
ต้องไม่มีภาวะน้ำตาลนะครับหรือภาวะเรื่องของหลอดเลือดหัวใจต่างๆนานาส่วนภายนอกก็คือต้องดูแข็งแรงดู
อา ค่ะ
firm
ค่ะ
หน้าตาต้องดูหนุ่มสาวตลอดกาล
นี่นะคะ เราก็อยากให้คุณผู้ชมแข็งแรงทั้งภายนอกภายในและภายในลึกๆจิตใจนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าเทรนด์การดูแลรูปร่างมาแรงมาก รวมถึงการดูซิว่าเราเนี่ยออกกำลังกายเพียงพอหรือเปล่านะ อาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยทานมากไปหรือเปล่า
พูดถึงเรื่องการทานอาหารการควบคุมน้ำหนักตอนนี้เนี่ยบางคนถึงขนาดที่ว่าจะทานอะไรแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยมีการควบคุมหรือว่านับจำนวนแคลอรี่กันเลย
อืม ค่ะ
ว่ากินไปกี่กิโลแคลอรี่พี่แอนนับไหมฮะ
ก็นับนะเออ
เออคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะแล้วสมัยนี้เขานับกันยังไงจำได้หรอหรือมีตัวช่วยอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในช่วงของเปิดสโมสรครับ
อืม ค่ะ
ร่วมสุขภาพดีโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
กลับมาติดตามกันต่ออย่างที่ตะบอกกันไปนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะดูแลสุขภาพต้องนับแคลอรี่กันแล้ว แต่บางทีเนี่ยไปเปิดหาตามอินเทอร์เน็ตมันก็เหนื่อยเนาะ
คือบางคนอาจจะพอจำได้ว่าข้าวผัดกะเพราเออประมาณนี้
อืม
สามร้อยห้าสิบ
อืม
กิโลแคลอรี่
ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์สองร้อยเจ็ดสิบแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าจะให้จำทุกเมนูอาหารเลยมันคงจะยากมาก
อา วันนี้อยากกินโกยซีหมี่ราดหน้าผัดซีอิ๊ว
เออ เท่าไหร่กี่กิโล
<laughs> ก็ต้องไปหา เออ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องเปิดหาก่อน
ตอนนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ง่ายๆ
เออ ค่ะ
ทุกคนทุกวันนี้ใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดาวน์โหลดแอปนี้เลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ แอนถือมาให้คุณผู้ชมดูแล้วแอปนี้ค่ะ ตั้งให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ชื่อว่า Do Calorie นะคะ ดี โอ โอ นะคะ แอปนี้มันดียังไง
แอปนี้คุณเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับคุณไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณอายุน้ำหนักเพศส่วนสูง
อืม ค่ะ
เออรับรองเขาจะคำนวณออกมาให้ว่าคุณมีดัชนีมวลกายเท่าไหร่
ถูกต้อง พอเรากรอกเข้าไปปุ๊บนะ เมื่อกี้แอนกรอกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชม เขาจะแสดงเป็นกราฟให้ดูดูอย่างง่ายๆด้วยนะคะว่าคุณน้ำหนักเท่านี้นะคะ
ครับ
วันนี้คุณรับพลังงานไปเท่าไหร่ แล้วก็กรอกข้อมูลประจำวันเข้าไปนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ burn ไปเท่าไหร่ ออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน และข้างล่างก็จะมีดัชนี บี เอ็ม ไอ นะคะแล้วก็ควรจะน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
ออกกำลังกายเท่าไหร่
อ่า
มากไปน้อยไป มีรายละเอียดอยู่ข้างในด้วยนี่
ที่สำคัญเราสามารถใส่เมนูอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละมื้อได้ครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเขาจะคำนวณออกมาว่าเมนูอาหารโดยประมาณที่คุณกินเนี้ยเนี่ยมันมีจำนวนแคลอรี่กี่กิโลแคลอรี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณกินมากไปเกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละมื้อหรือเปล่า
อืมค่ะ
แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นต่อไปแล้วคุณจะมีตัวช่วยเหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆคอยเตือนคุณว่าเอ๊ะคุณกินเยอะไปหรือเปล่าแอนก๋วยเตี๋ยวสองชามกิโลแคลอรี่เกินหนึ่งมื้อเดียวนะ
ถูกต้อง อืม ค่ะนะ <laughs>
ร่างกายไม่ต้องการแบบนั้น ที่สำคัญนะครับบอกได้เลยว่ามันจะช่วยทำให้คุณสามารถคำนวณได้ว่าตลอดทั้งวันคุณ burn ออกหรือว่ากินข้าวมากกว่ากัน
อืม ค่ะ
ถ้าแบบนี้จะทำให้คุณสามารถเรียกว่าคำนวณน้ำหนักหรือคำนวณวินัยตารางการใช้ชีวิตในการรับประทานอาหารของคุณได้ในแต่ละวันด้วย
ค่ะนะก็ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเอ่อเราหนักเท่าไหร่อะไรยังไงเราสามารถคลิกเข้าไปนะคะในแต่ละวันนะคะแล้วก็บอกว่า
ครับ
เรื่องของข้าวอ่าวันนี้เราทานเนี่ยกระจับต้มมีเขียนเลย
เอ้ยมันมีมันมันมีกระจับต้มด้วยเหรอฮะ
สมมติเราพิมพ์เข้าไปไม่เราพิมพ์เข้าไปที่เมื่อกี้ใส่จอจาน
อันนี้มันของหวานใช่ไหมกระจับต้มเนี่ย
จอจานเข้าไปที่สมมติแล้วว่าเราพิมพ์เมนูอะไรเข้าไปเงี้ยก็เป็นคำว่าข้าวอ่าสมมติใส่คำว่าข้าวเข้าไปเขาก็จะมีละ
อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นก๋วยจั๊บนะ เอาข้าวคลุกกะปิเท่าไหร่ฮะลองกด
อ่าข้าวคลุกกะปิใช่ไหมมีข้าวคลุกกะปิหนึ่งจาน
ครับ
สี่ร้อยสิบกิโลแคลอรี่เห็นไหมฮะอ่า
อุ้ยเฮ้ย ข้าวคลุกกะปิเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ
เขา เยอะสิ เอ้ อคือเขาจะเป็น
ใครชอบกินข้าวคลุกกะปินะฮะ
list ออกมาเลยเพียงแค่คุณผู้ชมพิมพ์คำต้นๆมันก็จะมีเป็น list ขึ้นมาขอไข่ก็มีข้าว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 เมื่อกี้จอจานกระจับต้ม <laughs> มีก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย
ก๋วยจั๊บ เออ นะครับ
น้ำไอแคลอรี่เท่าไหร่อืม
คือภาษาไทยใช่ภาษาไทยพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวมันจะขึ้นคำพูดเมนูอาหารมาเองแต่ว่าบางเมนูอาหารถ้ามันแปลกๆก็ต้องไปดูอาหารที่มันใกล้เคียงกัน
ถูกต้อง ค่ะ
ใช้วัตถุดิบที่มันใกล้เคียงกันอ่ะใครที่ใช้ iOS อยู่ตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ลอง search เลยครับ D O O ก็คือดูที่มี O สองตัว
ค่ะ
ตามด้วย C A L O R I E ก็คือ do calorie นั่นเอง
ค่ะ
รับรองว่าดาวน์โหลดฟรี
อืม
งานนี้คุณจะมีเพื่อนที่รู้ใจคอยช่วยเตือนคุณยิ่งกว่ามีเพื่อนข้างๆที่มาเซาซีคุณอีกนะครับมาคอยเตือนคุณว่าแต่ละมื้อแต่ละวันของคุณคุณบริโภคอาหารเข้าไปกี่กิโลแคลอรี่ครับ
เนอะ รวมถึงอีกนิดนึงแล้วกันนะคะพิมพ์เข้าไปด้วยว่าออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่
อ๋อใช่
พอพิมพ์เมื่อกี้ใส่วาแหวนเข้าไปเนี่ยมีกันเชียงเรือด้วยความเร็วเท่าไหร่ คือออกกำลังกายเขาก็มีบอกเนี่ยนะว่าคุณเบิร์นไปเท่าไหร่
ใช่ วิ่งขี่จักรยานว่ายน้ำท่าอะไรกี่นาทีเขาจะคำนวณคร่าวๆเป็นเหมือน
อืม ค่ะ
average มาให้ว่าคุณ
ค่ะ
burn ออกไปเท่าไหร่ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับคุณผู้ชมคุณก็ไปคำนวณลบกับอาหารที่คุณกินไปแค่นั้นเองคุณก็จะรู้แล้วว่าวันนั้นณ
ค่ะ
เวลานั้น
อืม
คุณกินเข้าไปมากกว่าหรือ burn ออกมากกว่า
ถูกต้องนะอ่ะโหลดกันได้แล้วนะใครมี iPhone นะระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ Do Calorie นะ D O O C A L O R I E Do Calorie ค่ะ
แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับว่าวันนี้สโมสรสุขภาพมีอะไรพิเศษมาฝากกันอีกครับ
รู้หรือไม่ การกินมะเขือเปราะ สองถึงสาม ลูก สามารถดับกลิ่นสตอได้ค่ะ ร่วมส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี เกษตรกรไทยแข็งแรงโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อีกแล้ว
ขออีกรอบ
อีกรอบหนึ่งนี่คือ
ขออีกรอบ
นะ
พี่ป๊อปไฮโซผู้เชี่ยวชาญด้านความงามของเรา
ถูกต้องนะ
ค่ะ
เธองามอย่างนี้นะคะเขาบอ
ฮะ
อืม
กว่าไม่อาจจะบอกอายุเลยว่างามต่อเนื่อง
หยุด
<laughs> นะ พี่ป๊อปดูแลตัวเองไงคะหัวใจสำคัญในการดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา
จริงๆแล้วคนเราเกิดมาเนี่ยนะคะมีอวัยวะครบแล้วก็เกิดมาเหมือนกับคนอื่นที่เขาเกิดกันหมดเลย
อือหือ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องชาญฉลาดในการรักชีวิตและไม่
อ๋อ
อืม
มักง่ายกับชีวิตแค่นั้นเอง
โอ้โหเป็นคำพูดที่ดีชาญ
โอ้โห
คำว่าชีวิตเราเนี่ยมันอยู่กับตัวเรา
ฉลาด
ค่ะ
บางครั้งเราซื้ออะไรให้กับร่างกายมากมายแต่เราลืมซื้อสิ่งที่เป็นความเป็นธรรมชาติให้กับชีวิตเรา
อืม
พี่ให้ความสำคัญอยู่อย่างเดียวพี่เชื่อว่าตาก็น่าจะให้ความสำคัญเรื่องนี้
คือ
ครับ
เรื่องนอน
โอ้ยสำคัญมากเลยอะ
ชีวิตตาไม่ค่อยได้นอนเพราะต้องตื่นแต่เช้า
ใช่ครับ
การนอนสำคัญแต่หลายคนก็มองข้าม อย่างนี้พี่ป๊อบเคยมีปัญหาเรื่องของการนอนบ้างไหมคะ
จริงๆต้องต้องแยกการนอนต้องบอกน้องตาแล้วก็น้องแอนว่าการนอนเนี่ยทุกคนก็เลือกนอนได้การจะมีจะจนคนร่ำรวยคหบดีเศรษฐีทุกคนเลือกวิธีการนอนที่เน้นความหรูหราและความสุขแต่พี่อ๊อฟอยากจะวกกลับมาว่าถ้าเรารู้จัก
อืม อืม
basic ของการนอน
อืมอืม
basic ของการนอนคือชั่วโมงการนอน
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในการนอนพี่ป๊อปให้ความสำคัญว่าไม่จำเป็นหรอกค่ะที่เราจะต้องนอนที่นอนแพงๆไม่จำเป็นจะต้องนอนในห้องนอนหรูๆ
อืม
อืม
แต่สิ่งที่นอนแล้วเนี่ยสุขศึกษาสอนให้เรารู้ว่าอากาศที่ถ่ายเทสะดวก
ค่ะ
การนอนที่นอนหลับลึกมันเป็นอย่างไรฉะนั้น
อืม
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการนอนที่เป็นการหลับลึกฉะนั้นหลายครั้งที่ตะมีความรู้สึกว่าปวดคอแล้วไปหาหมอน้องแอนบอกว่าคอเคล็ดฟอกสบู่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้
ตอนนี้ก็ปวดปวดอยู่
อ่า
เอียงคอไม่ได้ไปหาหมอ
นอนตกหมอนมา
อ่าคำว่าตกหมอน
อ่า อือหือ
พอพี่ไปหาหมอหมอในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับศัลยกรรมกระดูกและข้อ
ครับ
บอกกับพี่ว่าพี่มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องต้นคอข้อที่สี่ ห้า หกเสื่อม
โอ้
อันเกิดจากความเกร็งตัวของการสวมใส่รองเท้าส้นสูงฟังนะ
ผู้หญิง
อืม
อ่าอันเกิดจากที่อายุมากมีความเสี่ยงต่อเรื่องไตไตก็คือปวดหลัง
ค่ะ
ครับ
อันที่สองมีความเสี่ยงต่ออุปกรณ์เครื่องนอนที่ไม่สามารถจะรองรับอนาโตมีของร่างกายได้
อืม อือ
อืม
วันนี้หมอนที่อยู่ในมือของแอนและหมอนที่อยู่ในมือของตา
หือ ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูง่ายๆหลายคนเข้าใจว่าหมอนคือที่ที่เราจะล้มตัวลงนอน
ถูกต้อง
แต่ถามว่าหมอนที่ดีเนี่ยจะต้องลดแรงต้านเมื่อเรากดปุ๊บ
ยังไงฮะ
เห็นไหมคะพอเราคลายมือมือเราเปรียบเสมือนน้ำหนักของศีรษะ
ครับ
ค่ะ
พอเรายกมือขึ้นมันก็จะสปริงตัวขึ้น
ต้องปูเหมือนเดิมอืม
ลดแรงต้านเมื่อเราเลือกหมอนที่ดีหมอนใบนี้จะช่วยตอบรับการรองรับต้นคอประกอบกับการซักก็ไม่ยาก
ค่ะ
อืม
เพียงเราใส่เครื่องซักผ้า
อืม
ครับ
แล้วเราเอาออกมาปุ๊บหมอนจะกลับมาในรูปเดิม
ทั้งใบเลยเหรอคะ
ถูกต้องหมอนดีลิเซียเนี่ยเป็นหมอนที่อย่างแรกนะคะทำ
ค่ะ
การออกแบบเพื่อรองรับต้นคอลดแรงต้านพอเรากดไปเนี่ยพอเราคลายมือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาทันที
อืม อืม ค่ะ
เออ
ในขณะที่เราพลิกใบหน้าผู้หญิงหลายคนที่มีริ้วรอยบนใบหน้าเพราะหมอนเนี่ยมันไปบังคับผิวหน้าเราให้เราย่น
ทำให้หน้าย่น
<laughs> ค่ะเป็น
เออ
ถูกไหมคะแต่ว่าหมอนดีลิเซียสเนี่ยมันจะไม่ได้ลดแรงต้านแบบนั้นมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยถูกรองรับด้วยเส้นใยซึ่งเส้นใยที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยถูกแยกออกมาเป็นเส้นใยในการถักทอปลอกหมอนกับ
รอย
ครับ
อืม
เส้นใยที่อยู่ข้างในของหมอนดีลิเซีย
อืม
แล้วก็ข้างในของหมอนเนี่ยนะคะทำด้วยเส้นใยไมโครเบเนโต
ค่ะ อืม
ซึ่งเส้นใยไมโครเบเนโตเนี่ยจะรองรับต้นคอได้ดีแล้วก็สามารถรับแรงต้านและการยืดหยุ่น
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาเรานอนแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ
โอ้ ค่ะ อะ แล้วไอ้ตัวผ้าหุ้มหมอนตรงข้างนอกอะคะ
สำคัญทีเดียวผ้าหุ้มหมอนโดยทั่วๆไปเนี่ยเส้นใยในการถักทอผ้าหุ้มหมอนเนี่ยความถี่ของมันเนี่ยก็จะไม่เป็นแค่หลักร้อยแต่
ครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยนะคะดีลิเซียเนี่ยนอกจากว่าผ้าหุ้มหมอนเนี่ยเราใช้ความถี่ของเส้นเส้นใยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เส้นได้
อืมค่ะ
โอ้
ฉะนั้นมันก็จะป้องกันเรื่องเชื้อโรคไรฝุ่นศิลปินดาราหลายคนเนี่ยชั่วโมงการนอนน้อย
ค่ะ
ครับ
แต่ทุกคนหลับสนิท
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับมัน shutdown คอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ
เออ
เรามีชั่วโมงการนอนน้อยเรากลับตีสองเราตื่นตีห้าพี่ถึงบ้านเที่ยงคืน
โอ้โฮ
ครับ
ถามว่าพี่จะเอาเวลาที่ไหนที่จะมาลงทุนกับการวิ่งไปหาฟิตเนสพี่เลือกหมอน
เออ ค่ะ
ฉะนั้นพอเราเลือกหมอนนะ test เลยนะอ่ะสมมติพี่ถือหมอนอ่ะลอง
เออ
ครับ
นอนหนุนสินิ่มไหม
โอ้โหสบายอยากจะ
อ่า
เอ
หลับอยากจะหลับตรงนี้เลย
แล้วพอแล้วพอเราเห็นไหมคะ
อ อัน
มันก็เด้งขึ้นมาเอง
หมอนก็จะเด้งขึ้นมาเองแต่วันนี้ดีลิเซียมีโปรโมชั่นโดย
อืมอืม
อืม
ปกติเนี่ยราคาที่เราจัดจำหน่ายเนี่ยก็ขายดีอยู่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นรอยต่อของช่วงที่คนอยากจะส่งความสุข
อ๋อ
ค่ะ
เราลดให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ้
และในการลดให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เชื่อว่าบางครั้งเนี่ยเราเอากระเช้าเราเอาอาหารสุขภาพไปให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ในช่วงปีใหม่
ครับ
ลองเปลี่ยน ผู้หญิงอยากจะให้อะไรดีๆกับคนรักลองเปลี่ยนหมอน
อืม ๆค่ะ
อืม
ผู้ชายอยากจะให้อะไรกับพ่อแม่เราลองเปลี่ยนหมอน
อืม
เออ
เขาจะนึกถึงเราแล้ววันหนึ่งที่เขามีสุขภาพการนอนที่ดีมีสุขภาพพลานามัยที่ดี
ครับ
อืม
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจากการนอนหลับที่หลับสนิทเขาจะนึกถึงว่าอ๋อหมอนนั่นเองที่ลูกชายและลูกสาวมาให้เขาแล้วนอกเหนือจากนั้นใบที่น้องแอนถือ
ครับ
เนี่ยเหรอคะ?
ใบที่น้องตะถือจะเป็นของแถมทันที
โอ
ว้าว
แต่แถมให้หนึ่งใบนะคะ
้
ก็กดเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องตาค่ะ
ครับเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่ให้เราได้มาพูดคุยกันเรื่องของหมอนดีๆด้วยนะครับนี่เป็นโชว์รูมชุดเครื่องครัวควิกเครื่องครัวสไตล์ไฮโซจากเดนมาร์กครับ
ขอบคุณ ค่ะ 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 นะคะ ที่นี่สาขาทองหล่อนะคะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
หมอนเพื่อสุขภาพ เดลิเซีย
มาถึงช่วงนี้กับ Eat with Earth ในสโมสรสุขภาพครับ อย่างที่เราเคยบอกเล่ากันครับว่าตลอดทั้งเดือนนี้จะทำการบ้านหาของมาช่วยบำรุงสายตาคุณผู้ชม ต่อเนื่องกับเรื่องราวของถั่วแดงครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีครับ ช่วยบำรุงสายตา แต่ว่าเอาเมนูนี้มาทำอะไรกันดีนะ ของคาวก็ดูง่ายๆเกินไป ทำเป็นเครื่องดื่มดีกว่าเนาะ เครื่องดื่มที่ว่านะครับนั่นคือถั่วแดงปั่นนั่นเองนะครับวิธีการง่ายมากครับเริ่มต้นก็จากใส่ถั่วแดงครับแต่ว่าต้องต้มก่อนนะแล้วแต่ความเข้มข้นชอบเลยครับเดี๋ยวใส่เผือกลงไปด้วยนะครับ ใส่น้ำไซรัปเล็กน้อยสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานมากอาจจะเลือกใช้ น้ำผึ้งก็ได้ แล้วก็มีโยเกิร์ตกับ นมครับ เป็นตัวหล่อลื่นทำให้ตัวปั่นมันโอเค ถ้ามันไม่ค่อยนี่นะครับเติมนมหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับมันจะได้ มีตัวช่วย เรียบร้อยพร้อมรับประทานครับ ดูสุขภาพดีมากเลยอะ ประโยชน์ของถั่วแดงมีเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากนั้นยังช่วยเยื่อบุชั้นในลูกตาอีกด้วยนะครับและที่สำคัญครับหนึ่งแก้วนี้นะครับยังเป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นลองดูก็ได้นะครับเอิร์ธว่าอีกหนึ่งวิธีถ้าใครที่ไม่ชอบดื่มแบบนี้เอาแช่ช่องแข็งครับกลายเป็นไอศครีมได้อีกต่างหากนะครับวันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับโชว์รูมควิกทองหล่อชุดครัวนำเข้าคุณภาพดีจากประเทศเดนมาร์กครับ
อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะต่างคนก็ต่างมีเคล็ดลับแต่เธอคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเจอกี่ปีกี่ปีสวยกว่าเดิมนะเธอมีเคล็ดลับอะไรต้องคุยกันค่ะ
คุณหน้าคุณตานะครับแนะนำปุ๊บทุกคนก็รู้ทันทีว่าเธอเป็นอดีตนางสาวไทยปีหนึ่งแต่ไม่พูดว่าปีไหนเพราะว่าบอกได้เลยว่าหน้าเธอยังเด็กเหมือนปีนั้นเด๊ะๆเลยคุณหมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นสาวสวยที่ต้องดูแลตัวเองดีมากเพราะว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
ใช่
เที่ยวตลอดทำงานตลอดชีวิตดี
โอ้โห มันต้องแบบ balance ชีวิต คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบหักโหมมาก
ๆเออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานทำก็ต้องแบบไม่ได้นะงานนี้ต้องห้ามพลาดงานนี้ต้องเอาให้หมด
อืม อืมอืมอืม
แต่พอทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหมิงไม่สบาย คือจากไม่สบายด้วยแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี รู้เลยค่ะว่าเงินไม่ตอบโจทย์อะไรกับชีวิตเลย
ครับ
อย่างเช่นหมิงเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ตอนนั้นเนี่ยรุนแรงก็มีอยู่สองอย่าง คือตอนนั้นเคยเป็นตับอ่อนอักเสบกับเรื่องของสุขภาพเรื่องการใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้ ให้มีเงินเงินมากองไว้ข้างหน้าหมิงก็ไม่สามารถยืนบนรองเท้าส้นสูงแล้วยืนพูดเป็นพิธีกรสี่ชั่วโมงหมิงทำไม่ได้
อื
อืม
หมิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยสุขภาพเราสำคัญที่สุด
ครับ
แล้วเงินซื้อไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
นะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เป็นก็คือจากการที่ไม่ระแวดระวังตัวเองนึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่
อืม
นึกว่าตัวเองยังแข็งแรง
อืม
นะคะ ตอนนั้นมีเกิดปัญหาคือใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้เนี่ย ยืนปุ๊บเจ็บแป๊บเลย เจ็บไปถึง
อืม
เจ็บช่วงไหนครับ
เนี่ย หลังตรงก้นกบนะคะ
ครับอ๋อ
แล้วก็มาถึงต้นคอ
โอ้โฮ ลามเยอะมากอืม
ซึ่งมันมันมันลามมาก
มันก็เกี่ยวกับเส้นประสาทด้วยนะลงมา
ใช่ค่ะ พอทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอขึ้นเขย่งปุ๊บเฮ้ยเจ็บ เราก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเราผิดปกติ แต่พอผิดปกติปุ๊บเนี่ยก็เลยรีบไปถามผู้รู้บ้าง คุณหมอที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆรอบตัว เขาก็บอกว่าเคยทานแคลเซียมหรือเปล่ามิงบอกทานตลอดเลยเนี่ยทานแคลเซียมตลอดแต่ทำไมมันถึงยังเป็นได้เขาบอกเอางั้นไม่น่าเกี่ยวแล้วกับมวลกระดูกคือแคลเซียมอะไรเงี้ยเขาบอกงั้นเคยทานคอลลาเจนไหม
ค่ะ อืม อืม
มิงบอกมิงไม่เคยทานคอลลาเจนเพราะว่า
ครับ
มิงนึกว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
อาผิว
อืม
เออเขาก็บอกว่านั่นน่ะมันก็ใช่
พรรณ
แต่จริงๆแล้วมันมีอีกหลายอย่างที่คนไม่รู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยนะคะเขาสามารถดูแลเรื่องของข้อต่อต่างๆ ของกระดูก ดูแลผม
อืม
ดูแลเล็บ ดูแลลูกตา น้ำหล่อเลี้ยงในลูกตาของคนเราเนี่ยเขาดูแลหมดเกือบทั้งร่างกายหมิง
อือฮึ
ครับ
ว่าเฮ้ยน่าสนใจหมิงเลยไปศึกษาเลยว่าคอลลาเจนที่ดีที่เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายวัยไหนควรรับประทานคือคอลลาเจนแบบไหนหมิงก็ไปหาคำตอบมาได้คือต้องเป็นคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดียังไง เขาไม่ผสมแป้งและไม่ผสมน้ำตาล
อืม
นะคะ มันจะไม่ทำให้เราอ้วน
ค่ะ
คือหมิงทานมาประมาณน่าจะสามปีแล้ว
อือฮึ
ยังคือก่อนที่จะทานยี่ห้อนี้เนี่ยเคยทานยี่ห้ออื่น
ครับ
อ้วนมาก เพราะว่าเขาผสมทำไมตาต้องหัวเราะ
อืม
ครับ คือนึกถึง
พอตาบอกตาเคยเห็นตอนนั้นที่อ้วน
นึกนึกถึงภาพตอนหมิงอ้วนแล้วขำเล็ก ๆ ขำเล็ก ๆ
เออ
<laughs> คืออ้วนจริงๆ
<laughs>
คือตอนนั้นจนทุกวันนี้ที่เวลาเนี่ยจริงๆมันเป็นร่างปกติของเมย์แต่คนจะบอกว่าทำไมผอมขนาดนี้ เพราะมันไม่อ้วนไง
<chuckles> ค่ะ
คือตอนนั้นทานไปปุ๊บตัวมันเต่งมาก แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวสวยเนาะ
อืม มันเต่ง
เอ้ย มันเต่งมันปลีมันจะปลีเออมันเต่งดีอะไรเงี้ย
มัน มันเต่ง <laughs>
เสร็จปุ๊บก็ เอ๊ะ พอมันทานแล้วอ้วนปุ๊บก็เลยเปลี่ยนยี่ห้อ
อืม
ครับ
มาทานยี่ห้อปัจจุบันที่ทานอยู่คือเป็นคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดูง่ายมาก คือเวลาเราใส่ลงไปในน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มิงจะเทลงไปในน้ำเปล่า ในแก้วเปล่าแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำ
อา เดี๋ยวช่วยถือให้
อุณหภูมิอะไรก็ได้ค่ะร้อนเย็นได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ อา นี่
ใส่ไว้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมิงวางไว้ที่กล่อง
ค่ะ
ต้องคนไหม?
ก็ได้จะได้เห็นง่ายๆไม่ต้องเลยค่ะ เนี่ยมิงไม่คนเลยนะ
อืม
เห็นไหมคะว่า
มันละลายเองเนาะ
น้ำมันจะมันจะใสแล้วนี่หมิงแทบไม่ได้คนเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวแล้วคอลลาเจนมันอยู่ตรงไหนเหรอ ตรงข้อต่อต่างๆเนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ คือสมมตินี่คือขาคนเรานะคะเดินขยับไปขยับมา
ครับ
มันจะมีไอ้สีฟ้าๆเนี่ย เนี่ยคือคอลลาเจน
อืม
อือฮึ
ที่ทำให้กระดูกมันไม่เสียดสีกัน
ใช่ เนี่ยอย่างขยับถ้าเรามีเยอะๆ มันก็จะทำเป็นน้ำหล่อเลี้ยง แต่ลองคิดสภาพว่าไม่มีไอ้สีฟ้านี้อยู่
ครับ
เจ็บนะคะ
เจ็บแย่เลย
คือกระดกกระดูกบดกับกระดูกอะอืม
อ๋อมัน มันเสียดสีกันเลยนะคะมันจะเจ็บทันทีนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือเป็น ความสำคัญของคนทุกเพศทุกวัย อย่างบางคนบอกว่าอ้าวผู้หญิงนี่ต้องทานอาหารเสริมไม่จริงค่ะ ผู้ชายก็ควรทานเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยเตะบอล
ครับ
วิ่งออกกำลังกายคือเขาใช้ร่างกายเยอะกว่าเราในแบบอื่นแต่อย่างเรา
อืม
อือฮึ
ผู้หญิงเนี่ยใช้ในเรื่องของการใส่รองเท้าส้นสูง
ค่ะ
เราเลยต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี
ครับ
นะคะ อีกอย่างหนึ่งของคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่หมิงชอบมาก เพราะว่าเขาสามารถใส่ลงไปในอาหารได้ทุกประเภท
อ้อ
ไม่ว่าหมิงจะทานเมื่อวานหมิงทานแกงส้มหมิงก็ตักมาในถ้วยเล็กๆของหมิงแล้วหมิงก็ใส่คอลลาเจนสกัด
อะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไป
ครับ
อืม
หรือว่าเมื่อเช้าหมิงทานน้ำเต้าหู้หมิง
ค่ะ
อืม
ก็ใส่ลงไปในน้ำเต้าหู้
คือเราใส่ในอาหารเราได้หมด
ใส่ได้หมดเลยค่ะอย่างบางคนติดกาแฟ
อืม
ครับ
ใส่ใส่ในกาแฟทุกเช้า
รสชาติมันจะไม่เปลี่ยนเหรอครับ ขอถามนิดหนึ่ง อย่างกาแฟแล้วใส่คอลลาเจนลงไป
มันไม่ทำให้เรารู้สึกเลย
อื
อ๋อ
มันก็เหมือนเราทานกาแฟ
ม
เหมือนเราทานน้ำส้มโยเกิร์ต
ค่ะ
ทานจริงๆใส่ในผัดกะเพราเหมือนก็ใส่มาแล้วนะ คือไม่ต้องเป็นน้ำแกงอ่ะ
<laughs>
คือมันละลายได้เลย
ครับ
คือเป็นขาทดลอง
อันเนี้ยเนี่ยให้ดูเลยค่ะ
ครับ
มันใสแบบนี้แล้วลองคิดดูเราใส่ลงไปในกับข้าว
เออ
มันคลุกเข้าไป
คือทั้งร้อนทั้งเย็นได้หมด
ได้หมดค่ะ ใส่ในส้มตำก็ได้นะทานได้แล้วก็คนแพ้อาหารทะเลทานได้ด้วยนะคะ
อือ
เ
ครับ
อ๋อ
พราะว่าเขาทำมาจากปลาน้ำจืด
อืม
อืม
นะคะ แล้วเขามีแลบวิจัยเป็นของตัวเองแล้วว่าปลาน้ำจืดชนิดนี้เหมาะกับคนเอเชียมากที่สุด
อือ ๆๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยผลิตออกต่างประเทศด้วย ไปประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ ไปญี่ปุ่น
อ๋อ
เออผลิตที่
อ้ อ
แล้วมันต้องกินมากน้อยแค่ไหนต่อวันครับ?
ไปไปญี่ปุ่น วันหนึ่งหมิงตักให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ช้อนเท่านั้น
อือ
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
ฮึ
ก็ตักขึ้นมาใส่ หนึ่งถึงสอง ช้อนแค่
ครับ
ค่ะ
นั้นเอง
ค่ะ
แล้วมีอย.เรียบร้อยนะคะ เราจะมีมาตรฐาน
อือฮึ
จี เอ็ม พี ฮาลาลนะคะ มีอย.
ค่ะแล้วตอนนี้สุขภาพของหมิงเป็นไงบ้างคะ?
เรียบร้อย ดีค่ะ คือปัจจุบันกลับมาใส่ส้นสูงได้เหมือนเดิม
อือฮึ
ก็ไปยืนทำงานอีเวนต์ได้ สามสี่ ชั่วโมง happy
อะ
ครับ
นะคะแล้วก็
ฮะ ค่ะ
คือจากที่เมื่อก่อนปวดคอมาลามมาด้วยมันก็หายนะ มันก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็อย่างผิวพรรณนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เริ่มแบบกร้านๆ ก็แก่ตัวแล้วเนาะ
อือฮึ <laughs> แหม
<laughs> มันปัจจุบันนี้มันก็ดูอิ่มน้ำ
<chuckles>
ครับ
ขึ้น แล้วก็อย่างพอหมิงทานดีปุ๊บมาให้คุณแม่ทาน
ค่ะ อือฮึๆ
อืม
คุณแม่อายุหกสิบนะคะ คือเริ่มขึ้นบันไดเจ็บเข่า
อืม
แต่พอให้เขาทานแป๊บนึงนะ เชื่อไหมคุณแม่เนี่ยกลับมาเดินได้ดีเหมือนเดิม แล้วก็นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ คือมีช่วงหนึ่งพาคุณแม่ไปเข้าวัดแม่จะไม่ค่อยชอบนั่งขัดสมาธิ
ค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย เอ้ยเขาก็คุกเข่าได้อะไรเงี้ย
คือบางทีผู้สูงอายุเขาจะนั่งกับพื้นไม่ได้
ใช
อืม
ขัดส่มาธิไม่ได้ ต้องนั่งเก้าอี้อย่างเดียว
ใช่
ครับ
เออ
ค่ะอย่างปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรูปเลย พาคุณแม่ไปฮ่องกงแม่ขึ้นบันไดไป สองร้อย กว่าขั้น
ครับ
นั่น โอ้โฮ
happy ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเราคุยกันมาเยอะขนาดนี้ ผมว่าหลายคนอยากลองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ต้องลองค่ะพูดเลย
เอ่อคุณคุณหมิงแนะนำขนาดนี้มีโพรโมชันไหมครับ
ค่ะ
รายการเราขอพิเศษ ๆ หน่อย
เด็ดมาก ๆ มารายการนี้มีแต่คนดูรักสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ให้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้หมิงมีโชค สอง ชั้นมาฝากกัน
ชั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
โชคชั้นแรกนะคะ ยี่สิบ สายแรกนะคะ ปกติแล้ว คอลลาเฮลนะคะ มูลค่า สามพัน บาท
อืม
วันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ไปฟรีอีก หนึ่ง กล่อง
อ้อ
แต่ว่าลดด้วยจาก
อือฮึ
ครับ
ในมือหมิง หกพัน เหลือเพียง สองพันแปดร้อย บาท ในยี่สิบ
ครับ
สายแรกที่โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แต่ว่าถ้าใครมือไวกดมา สิบ สายตอนนี้หมิงแถมให้ไปเลยอีก สามสิบ ซอง
โอ้
นี่นี่นี่ซองเป็นแบบนี้พกพาไปต่างประเทศเวลาไปต่างประเทศก็พกไป
โอ้ คือพกพาได้อืม
ก็วันหนึ่งกินไปซองหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทั้งทั้งหมดในมือหมิงเนี่ยทานได้ประมาณ
อืม
สาม เดือน
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้ปกติแล้วนะคะ ราคา แปดพันห้าร้อย วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้
นะคะ ต้องรีบโทรมาที่เบอร์
อืม
หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด เบอร์นี้เบอร์เดียว
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อยากสุขภาพดี อยากสวยหลายพันปีไม่
อืม
ค่ะ
ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
หลายสิบปีแบบหมิง
<laughs>
ก็ต้องลองดูเองครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สาม ชิ้นนี้นะคะ ปกติ แปดพันห้าร้อยเหลือเพียง
ค่ะ
สองพันแปดร้อย บาทที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ต้องโทรมาตอนนี้เพราะว่าให้แค่ สิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ
ครับ
อืมค่ะ นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากคุณหมิงมาแนะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกันอีก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ไม่
แล้วขอบคุณ
ค่
ไม่ไม่อยู่ถึงร้อยปี
ครับ
ะ
ค่ะแค่
เออ นะแต่เขาสวยอยู่เสมอและดูแลสุขภาพได้ดี
<laughs>
มันเป็นการเปรียบเปรยเปรียบ
ด้วย
อ๋อโอเค
เปรย
ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ